ช่วงนี้เขาดื่มน้ำเยอะมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าโทรมไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองนิดนึง เฮ้ย ใต้ตาแบบดีขึ้นเยอะเลยทุกคน เมื่อก่อนอะใต้ตาเราคล้ำมากเลยนะทุกคน แต่พอช่วงโควิดเราก็กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เขาใช้ตัวนี้เลย เข็มฉีดยารักษาใต้ตาดำ Eye Elixir นะ เขาจะใช้น้องตัวนี้นะคะ ทาทุกวันเลย เราก็แต้มไปแบบ ห้า จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดวนเบาๆให้น้องซึมนะ น้องจะช่วยรักษาใต้ตาดำของเรานะคะ ให้สว่างกระจ่างใสขึ้นจนแบบรู้สึกได้เลยอะ่ะ เพราะเขามีสารสกัดจากคาเวียร์เข้มข้นนะคะ ส่งตรงมาจากยุโรปเลย พอทาเสร็จแล้วก็จะมาดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ผิวเราจะได้ชุ่มชื่น ก็คือสดชื่นมากเลยนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ดีจริงๆค่ะ เลิฟมากวิธีนี้